หลิงหลิงเคลียร์ปมปฏิทินแนบชิดโป๊ปจนกลายเป็นดราม่ากระฉ่อน เพิ่งเป็นประเด็นดราม่าร้อนฉ่ากับกรณีปฏิทิน ช่องสามเซต ที่มีพระเอกตัวท็อปโป๊ปธนวัฒน์ถ่ายร่วมกับสี่สาวดาวรุ่งหลิงหลิงออมพายและมิ้นรัน ซึ่งภาพความใกล้ชิดระหว่างหลิงหลิงและโป๊ปจุดชนวนความไม่พอใจ ต่อการทำงานของช่องที่ไม่ save นักแสดงหญิง จนกลายเป็นจุดเริ่มต้นกระแสดราม่าทำให้แฟนๆทั้งสองฝ่ายออกโรงด่าทอกันและกัน รวมทั้งพาดพิงศิลปินทั้งสองฝ่ายในทางเสียหายในโลกโซเชียลแต่ทางช่องสามได้มีการร่อนจดหมายสามภาษาออกมาปกป้องฝั่งของโป๊ปเพียงฝั่งเดียว และแทบจะถือว่าเป็นครั้งแรกในกรณีแบบนี้ที่ทางช่องมีการ take action สร้างความไม่พอใจให้แฟนๆของหลิงออมและเหล่านักแสดงหญิงคนอื่น ในช่องจนออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้ช่องสามปฏิบัติ และดูแลนักแสดงหญิงเท่าเทียมกับนักแสดงชายผ่านแฮชแท็กช่องสามสิตนสดหญิง ให้เท่าเทียมจนทางช่องสามต้องร่อนจดหมายอีกฉบับเพื่อชี้แจงกับแฟนๆว่ามีการปกป้องดูแลหลิงออม และดำเนินคดีทางกฎหมายไปแล้วเพียงไม่ได้แจ้งเพราะเป็นความต้องการของนักแสดงที่ไม่อยากให้เป็นกระแสข่าวใหญ่โต ล่าสุดหลิงหลิงศิริลักษณ์และออมกรพัฒน์ออกมาให้สัมภาษณ์เคลียร์ดราม่าที่เกิดขึ้น เรื่องปฏิทินว่าจริงๆมันก็ตาม brief ก็อยากให้ทุกคนอย่าใช้คำพูดที่รุนแรงเกินจนทำให้ฝ่ายหนึ่งต้องรู้สึกไม่ดี หลิงไม่ได้ไม่รู้สึกไม่สบายใจในการทำงานหลิงไว้ใจคนรอบข้างอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆนักแสดงหรือพี่ๆทีมงานเขาก็คง save เราอยู่ตลอดเราสองคนเองก็โอเค ไม่ได้รู้สึกอึดอัด ไม่ได้รู้สึกว่า เราถูกไม่ให้เกียรติด้วยว่าที่เราทำงานในวงการเวลาถ่ายรูปหรือเวลาทำงานมันก็จะมีโอกาสใกล้ชิดกันนิดหนึ่ง ภาพที่ดูมันชิดกันมันอาจจะด้วย เพราะเลนส์และมุม และมีหลายคนก็อยากให้ทุกคนอย่าใช้คำพูดที่รุนแรงเกิน จนทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง ต้องรู้สึกไม่ดีแต่ก็เข้าใจแฟนๆ เพราะเขารัก และเป็นห่วงเราแต่ว่าเราก็ต้องเห็นใจคนอื่น ด้วยเราไม่เอาคำพูดตัวเองไปทำร้ายใคร ตอนวันที่ถ่ายพี่โป๊ปก็ช่วยเหลือพวกเราหลิงมองว่าพี่โป๊ปก็เป็นผู้ร่วมงานผู้ชายที่นิสัยดี ซึ่งถ้าหลิงรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่ดีหลิงจะไปกระซิบกับทางพี่ๆทีมงานเองค่ะ